หนังสือบันทึกในวังหลวงที่เขียนโดยอดีตขันทีชื่อ ซินถูหมิง เปิดเผยว่าห้องเครื่องสุขภาพต้องจัดเตรียมไข่จำนวน ห้าร้อย ฟองต่อวัน แม้ความจริงแล้ว พระนางจะเสวยเพียง หนึ่งถึงสอง ฟองเท่านั้น
คำตอบนั้นสะท้อนภาพของการคอร์รัปชันในระบบราชการช่วงปลายราชวงศ์ชิง ข้อมูลในบันทึกระบุว่า ขันทีและเจ้าหน้าที่ระดับต่างๆ ร่วมกันรายงานจำนวนไข่ที่ต้องใช้เกินความเป็นจริง เพื่อแอบนำไข่ส่วนที่เหลือไปขาย แล้วแบ่งผลประโยชน์กันโดยไม่ให้พระนางทราบ แม้พระนางซูสีไทเฮาจะล่วงรู้ถึงพฤติกรรมนี้ แต่ก็ไม่เคยสอบถามหรือลงโทษผู้ใด ตราบใดที่การถวายอาหารยังมีความเรียบร้อยและหรูหราตามพระประสงค์
การยักยอกไข่ สี่ร้อยแปดสิบ ฟองต่อวัน อาจฟังดูเล็กน้อย แต่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของปัญหาคอร์รัปชันที่ฝังลึกในระบบบริหารปลายยุคราชวงศ์ชิง ไม่ใช่แค่ไข่เท่านั้น อาหารและทรัพยากรอื่นๆ ก็ถูกเบียดบังในลักษณะเดียวกัน เมื่อข้าราชการในราชสำนักหันมาเอื้อประโยชน์ส่วนตัว และละเลยภารกิจเพื่อแผ่นดิน ก็ยิ่งตอกย้ำจุดจบของราชวงศ์ที่ไม่สามารถป้องกันความเสื่อมถอยของอำนาจได้ในต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ
กรณีพระนางซูสีไทเฮาทรงเสวยไข่วันละ ยี่สิบ ฟอง แต่ห้องเครื่องต้องเตรียมถึง ห้าร้อย ฟอง เป็นเพียงหนึ่งในสัญญาณเตือนถึงปัญหาเชิงระบบที่ซ่อนอยู่ในราชสำนัก ปัญหาการคอร์รัปชัน การแอบอ้างเบิกของเกินความจำเป็น และการเอื้อประโยชน์กันเอง ล้วนเป็นปัจจัยเร่งให้ราชวงศ์ชิง เข้าสู่ภาวะล่มสลายในที่สุด